สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่าและนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับ อ่าสวัสดีครับมี Luckybear ครับ วันนี้เราอยู่ใน Zenless Zone Zero นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการจัดทีมนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนไทม์ไลน์กิจกรรมที่จะเข้านะครับ แล้วก็เป็นในส่วน หนึ่งวันต้องทำอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็เออเป็นในส่วน เขาเรียกว่าอะไรนะ BangbooS อ่า BangbooS นะครับ ว่าควรจะเลือกเป็นธาตุอะไรยังไงบ้างนะครับ เออจะมีขออนุญาตแนะนำไทม์ไลน์ที่จะมาก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตแปะก่อนเลยครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ อีเวนต์ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ มีอะไรบ้างอ่ะเพื่อนๆลองดูเลยครับ week สัปดาห์แรกอ่าก็จะมีในส่วนเมลโล อะไรเนี่ยเวฟไลท์นะครับผมเนี่ยเพื่อนๆก็ดูได้เลยเห็นว่ามีดิฟซี เอ่อวีซิโต้นะครับ เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สาม สัปดาห์แรกเห็นป่ะสัปดาห์ที่ สี่ ก็จะมีอีเวนต์ใหม่นะครับอันเอ่อสวิกปิ้งนะ แล้วก็ถ้าเรามาดูเอ่ออีเวนต์ login เห็นไหมเขาจะมีในส่วนแคมดิ้ง New City โอ้โห มีแจกรางวัลเยอะมาก เอาง่ายนะเพื่อนๆทำตามทั้งหมดเนี่ยได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ โลฟรีเลยครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่แจกเยอะเกมหนึ่งนะ อ่า อ่า ต่อไปเป็นส่วนในการจัดทีมนะครับผม อ่า เดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นให้ดูครับ นี่จัดทีมก็จะมีในส่วนทีมกายภาพ ทีมไฟ ทีมสายฟ้า ทีมน้ำแข็งนะ อันนี้เพื่อนๆลองไปเลือกดูเลยว่าเรา ชอบเล่นทีมไหน เอาง่ายๆแบบแบบไม่ต้องแบบเข้าใจง่าย มีตัวละครตัวไหนครบก็เล่นเลยครับ ถ้าเกิดเออเปิดมาตัวละครไม่ดีสามารถเล่นผ่านได้เล่นผ่านได้นะ มีเล่นทีมกายภาพก็เล่นผ่านได้ซ้ายบนน่ะ เนี่ยจะเป็นในส่วนอะไรนะ มันจะชอบพูดเออสตาร์ไลท์อะไรสักอย่างเนี่ยเออ แล้วก็น้องหัวขาวที่แจก support ก็เป็นตัวที่แจกสามารถเล่นได้เลยครับสามตัวนี้นะ ก็จะเป็นในส่วนตัวนี้นะครับ แต่หมียังไม่ยังไม่ได้เล่นเลยนะ <laughs> งานเกมอื่นตอนนี้ <laughs> งานเกมอื่นตอนนี้ก็จะช็อกแล้วนะ นี่ครับผมในส่วนแอบบี้ บิลลี่ แล้วก็เป็นนิโคนะครับสามตัวนี้เลย เป็นตัวที่แจกเริ่มมาแต่ว่าเก่งนะ มันเก่งมากเลยมันเล่นได้ คือจริงๆเกมนี้ถึงจะไม่มีตัว ที เอส เอส ก็เล่นสามารถเล่นผ่านได้แต่อาจจะยากกว่าหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะ อ่าแล้วก็เราก็เราเราก็พูดถึงว่าตอนนี้ท่าไหน โอ พี สุดก็แน่นอนเป็นท่าน้ำแข็งแล้วนะโหตั้งแต่ ที โอ เอฟ เนาะ ที โอ เอฟ ก็ท่าน้ำแข็งนะ ก็จะเป็นเอ่อน้องเอลินนะครับ แล้วก็พี่หมาป่าแล้วก็ support เป็นตัวธาตุน้ำนะครับ ตรงขวาล่างเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถหาตรงนี้ได้ก็สามารถจบได้ทุกคอนเทนต์แบบง่ายๆเลย แต่ถ้าเกิดสมมุติไม่มีก็เป็นทีมอื่นก็สามารถเล่นได้ครับ อาจจะต้องแบบใช้ step ฝีมือมากกว่าสักหน่อยหนึ่ง แต่จริงๆมันก็แพ้ทางกันแล้วนะ มันก็ต้องปั้นทุกทีมอยู่แล้วในอนาคตนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทีมน้ำแข็งจะภาษีดีสุดประมาณนี้นะครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วนเรื่อง BangbooS นะครับ BangbooS rank S ควรเลือกอะไรก็อันนี้คือเดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับ พ่อบ้านคุ้มสุดที่ไปได้ทุกคอนเทนต์เลยนะครับ ตัวอื่นๆแล้วแต่เราจะจัดทีมแบบไหน ทีมไฟฟ้าก็คือตัวหัวปลั๊กไฟนะครับ ทีมน้องฉลามน้ำแข็งก็ตัวใส่ชุดฉลาม ถ้าเอากลางๆพ่อบ้านก็อย่างที่บอกคือพ่อบ้านส่วนใหญ่เขาจะนิยมเลือกพ่อบ้านกันเพราะว่ามันไปได้ทุกเอ่อทุกทุกที่เลยนะครับ สายฟื้นพลังงานไปไหนก็ได้ ส่วนอันอื่นตามสายที่เล่นเลย ถ้าตาม beta ก็น้องฉลามทีมน้ำแข็งตอนนี้ beta ครับ แต่เพื่อนๆต้องไปเปิดน้องเออเอลินให้ได้นะ ซึ่งมัน <laughs> ซึ่งตอนนี้น้องขายกันตัวละพันเลยนะ เออพี่หมา rank S หาไม่ค่อยยากปัญหาคือน้องผู้หญิงนั่นแหละชุด maid หายากจริง ก็ถ้าเกิดมีทีมน้ำแข็งก็เป็นเรื่องน้ำแข็งครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติไม่ได้ก็จะเอาพ่อบ้านก็ได้ครับ คุ้มดีไปได้ทุกคอนเทนต์เลยประมาณนี้นะครับ <coughs> อ่ะส่วนเป็นส่วนการจัดทีมแล้วก็แบงบู rank S ควรเลือกอะไรนะครับผม อ่าสำหรับคอเกมนะครับมีขอแนะนำ UGPhone นะครับค่าบริการแค่ แปด บาทต่อวันนะครับ เจ็ด วันแค่ สี่สิบเก้า บาท สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย อ๋ออย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะ สามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับแต่ว่านะครับต่อไปนะครับ UGPhone ก็จะมีในส่วน สาม ระบบนะครับสามระดับนะครับ ก็จะมีในส่วน ยู วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สาม จี กับสาม กิกนะครับ สามสิบ กิกนะครับ แล้วก็ จี วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สี่ กิกนะครับ แล้วก็ เอส วี ไอ พี สิบหก กิกต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงครับอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วน หนึ่ง วันต้องทำอะไรบ้างแล้วก็แพ็คอะไรตอนนี้คุ้มเดี๋ยวจะขออนุญาตแนะนำคลิปเดียวจบไปเลยนะครับ หนึ่ง วันทำอะไรบ้างก็คือรับเงินของไอเดอร์นะครับเข้ามารับเงินในร้านวิดีโอ ตอนที่เงินถึง cap แล้วอันนี้อย่าลืมมารับด้วยนะครับ ต่อไปทำ quest รายวันครับผมฟรีวันละหกสิบ แล้วก็เล่น Hollow Zero ของกาชาแบมบู กับตัวละครฟรีแล้วจะได้รับ ได้รับของฟรีเพียบเลยนะครับอ่าต่อไปคือขูดบัตรนะครับโอ้โหเกมนี้มีขูดบัตรบัตร A Cat หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่นะบัตรเซเว่นหรือเปล่าสุ่มได้ของฟรีประจำวันต่อไปกินกาแฟนะครับได้รับพลังงาน หกสิบ กินอาหารได้รับ buff เพิ่มเซตตัวละครเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ซื้อของอัปเกรดด้วยนะครับอัปเกรดเอ่อตัวละครและ W นะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเป็นในส่วนสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็คืออะไร ตอนนี้โค้ดมีแค่ห้าโค้ดเหมือนเดิมนะอ่ะเดี๋ยวหมีพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันเผื่อ เออมีผู้เล่นใหม่ที่เออมาเล่นนะครับ จริงๆ ตอนแรกมันมีหกโค้ดแต่โค้ดนึงมันใช้ไม่ได้ มันเหมือนมันมีจำนวนจำกัดหรือเปล่าไปกดแป๊บเดียวหมดเลยนะครับประมาณนี้นะ ที่ตอนแรกอะใช้ได้เออตอนที่หมีก่อนลงอะพอลงไปเสร็จแม่งใช้ไม่ได้เป็นในส่วนแพ็คอะไรคุ้มนะครับผมตรงนี้เลยไอ้ขออภัยครับ
ใครจะ
แป๊บนึงนะ อ่าได้ครับ เพื่อนๆสามารถมาซื้อแพ็คได้เลยแพ็คสามสิบห้าบาทคุ้มนะครับโหแจกของเยอะมากเลยนะหนึ่งในสี่นะนะ A A rank ซื้อเอาไปใส่ก่อนเลยครับแค่นี้ก็เล่นสบายแล้ว อ่าต่อไปเป็นในส่วนรายเดือนอันนี้คุ้มอยู่แล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทมาเติมผ่าน Luckybear ได้นะครับ Elasticshop นะ แอด Elasticshop มาเติมได้นะครับราคาจะถูกลง อ่าต่อไปเป็นในส่วนเติมคุ้มนะครับเติมหนึ่งแล้วก็จะได้ limit ของเพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับอันนี้ก็คุ้มเนาะ คุ้มสำหรับเติมครั้งแรกนะครับต่อไป single shop นะครับส่วนใหญ่ที่มีเห็นเขาจะไปซื้ออันนี้แรง S อ่ะเราก็ไปเปิดน้องเออแอรินมากกว่านะประมาณนี้ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนเติมตอนนี้นะครับโมโน เพิ่มคูณสองเลยก็สามารถมาเติมผ่านหมีได้นะอย่างเช่นแบบ สามพันเจ็ดร้อย ก็จะเหลือประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย ไม่ก็ สองพันแปดร้อย มันราคาแล้วแต่วันเดี๋ยวเพื่อนๆเราไปคุยดูถ้าเกิดผู้หมีพูดผิดขออภัยนะครับ คือ ราคาดอลลาร์มันขึ้นขึ้นลงลงมันบอกยากอ่ะเออประมาณนี้ครับ ก็ในส่วนตอนนี้ถามว่าคุ้มไหมก็เติมรายเออสามสิบห้าบาทครับ แล้วก็เติมรายเดือน แล้วก็เติมคูณสองแค่นี้พอแล้วแค่นี้ก็คุ้มมากแล้วก็เรียบร้อยครับ อ่ะก็เรียบร้อยนะครับสำหรับไทม์ไลน์แล้วก็การจัดทีมแล้วก็เป็นในส่วน เอ่อการเลือก Bangboo ธาตุไหนที่เหมาะกับตัวเรานะครับแล้วก็ เป็นในส่วนการเติมแพ็กเกจนะครับอ่ะก็ขอให้คนเล่นเกม Zenless Zone Zero อย่างมีความสุขนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ